คุณยายพาหลานสาวไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์แล้วมาหยุดอยู่ตรงรูปปั้นชายเปลือย ยายยายนั่นอะไรอ่ะพร้อมชี้มือไปที่กระปูของชายเปลือย อ๋อ นั่นช้างน้อยอ่ะเหมือนของชินจังไงอ่ะลูกไปไปเราไปดูที่อื่นกันดีกว่า ไม่เอาไม่เอาอ่ะยังไม่ไปหนูจะเอาช้างน้อยหนูจะเอาช้างน้อย ไม่เอาลูกอย่าดื้ออย่าดื้อเราไปดูที่อื่นกันอีกดีกว่า ไม่เอาอ่ะหนูจะเอาช้างน้อยหนูจะเอาช้างน้อยคุณยาย ตอนนี้ไม่ได้โตขึ้นหนูเป็นเด็กดีหนูก็จะได้ช้างน้อยหนึ่งอันไงไปกันเถอะ อ๋อเหรอคะคุณยายแล้วถ้าหนูเป็นเด็กไม่ดีล่ะคะ ถ้าหนูเป็นเด็กไม่ดีหนูก็จะได้ช้างน้อยหลายอันจ้ะลูก <laughs> ว่าจริงเหรอคะเอ๊ะหนูจะเป็นเด็กดีหรือจะไม่เป็นเด็กดีดีนะถ้าเป็นเด็กดีก็ได้ช้างน้อยอันเดียวถ้าเป็นเด็กไม่ดีก็ได้หลายอัน <laughs> น่าจะหรรษากว่านะคะคุณยาย โอ๊ย เอ้ยหนูเลยคิดมากเรื่องอนาคตของหนูเหลือเกิน <laughs> หนูอยากเป็นเด็กไม่ดี ค่ะคุณยาย